ค่ะมาต่อกันที่เรื่องของโอลิมปิก 2024 กันบ้างนะคะคุณผู้ชมในขณะนี้เนี่ยทัพนักกีฬาไทยของเราก็ได้เดินทางไปถึงกรุงปารีสที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยหลังจากที่ช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมมีกระแสดราม่าเกิดขึ้นมากมายนะเกี่ยวกับชุดพิธีการเดินเข้าสนามในช่วงพิธีเปิดโอลิมปิก 2024 นะซึ่งนักกีฬาไทยในพิธีเปิดกีฬาแข่งขันโอลิมปิก 2024 เนี่ยก็ต้องบอกว่าพอเปิดตัวออกมาก็มีหลายกระแสให้ความเห็นในแง่ลบนะคะเกี่ยวกับดีไซน์ของชุดนะคะคุณผู้ชมชุดนี้เป็นอย่างไรนะคะโดยหลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักสุดๆเนี่ยก็ได้สรุปข้อสรุปนะคะจากคุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาทีมชาติไทยในโอลิมปิกเกม 2024 เนี่ยก็ได้ตัดสินใจว่าจะให้นักกีฬาใส่ชุดที่ออกแบบโดยทีมงานแกนสปอร์ตนะคะร่วมกับอีก 4 คณะนะคะนั่นก็คือเสื้อผ้าลายมรดกโลกบ้านเชียงของจังหวัดอุดรธานีในวันพิธีเปิดโอลิมปิกเกมณกรุงปารีส 2024 ที่จะถึงนี้นะคะโดยหลังจากที่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้แถลงข่าวถึงเรื่องของประเด็นชุดพิธีการดังกล่าวนะคะโดยพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาค่ะได้กล่าวว่าทางคณะกรรมการโอลิมปิกน้อมรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะเพราะประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นร่วมกันอย่างเท่าเทียมและขออภัยสำหรับความเข้าใจผิดและข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะเนื่องจากคณะกรรมการโอลิมปิกและทีมงานเนี่ยมีความตั้งใจที่จะเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมนะคะในการร่วมขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศผ่านวัฒนธรรมผ้าและสิ่งทอไทยนะจึงได้มอบหมายให้ทีมออกแบบแต่ละแบรนด์เนี่ยนำเสนอนะคะแล้วก็ในเรื่องของชุดกีฬาแจ็คเก็ตนะคะชุดไทยพระราชทานรองเท้ากระเป๋าต่างๆเนี่ยซึ่งทางคณะกรรมการโอลิมปิกเป็นผู้คัดเลือกและเป็นผู้ออกแบบตัดเย็บภายใต้ชื่อแบรนด์ทรงสมัยนะคะคณะกรรมการโอลิมปิกดำเนินการคัดเลือกผ้าเองไม่เกี่ยวข้องกับหน่วยใดนะคะในการออกแบบเห็นชอบโดยคณะกรรมการโอลิมปิกได้มอบให้คณะทำงานแล้วก็หัวหน้าคณะกีฬาค่ะเป็นผู้ที่จะพิจารณาในการที่จะออกแบบเสื้อผ้าทุกชนิดนะคะโดยเพราะฉะนั้นค่ะคณะกรรมการโอลิมปิกเพียงแต่มอบนโยบายว่าให้ปีนี้ในการพิธีเปิดเนี่ยพิธีเปิดการแข่งขันเนี่ยให้ด้วยความที่ว่าให้โจทย์ไปนะคะว่าที่ปารีสเนี่ยเป็นเมืองแฟชั่นค่ะควรที่จะแสดงอัตลักษณ์นะคะไทยให้ชัดเจนว่าควรทำอย่างไรออกแบบชนิดใดจากเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะคณะกรรมการโอลิมปิกก็ขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะในส่วนของชุดพระราชทานสีฟ้าที่ปรากฏนั้นค่ะทางคณะกรรมการได้กำหนดให้นักกีฬาใส่ในโอกาสงานพิธีอย่างเป็นทางการนะคะส่วนชุดที่จะใส่พิธีเปิดทางคณะกรรมการโอลิมปิกก็เลือกเอาไว้ว่าจะให้ใส่เป็นแจ็คเก็ตสีน้ำเงินจากแกรนด์สปอร์ตนะคะโดย โดยในการประชุมเนี่ยทางด้านของคณะกรรมการโอลิมปิกก็ได้ย้ำนะคะคอนเซปต์ในเรื่องของทีมออกแบบนะตัดเย็บว่าขอให้เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายนะไม่อึดอัดเข้ากับสภาพอากาศนะแล้วก็ต้องแฝงไปด้วยอัตลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะมีความทันสมัยเป็นสากลแล้วก็มองแล้วว่าทางแกรนด์สปอร์ตเนี่ยทำออกมาได้ดีนะเอาเป็นว่าในเรื่องของดราม่าชุดเดินสนามเนี่ยก็จบไปนะคะคุณผู้ชมสรุปว่าไม่ใส่ชุดสีฟ้านะคะแต่ว่าใส่เป็นแจ็คเก็ตเดินเข้าสนามแทนนะคะรอชมพิธีเปิดโอลิมปิก 2024 กันได้นะคะคุณผู้ชมซึ่งจะมีพิธีเปิดพร้อมกันในวันที่ 26 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ